จะดังเนี่ยนะครับก้องกังวานกันไปทั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การดำเนินการแก้ไขของรัฐบาลในขณะนั้น ซึ่งควรจะเป็นเรื่องที่จะเป็นการศึกษากันไว้เป็นอย่างดีว่า การเจรจานอกรอบ ลองไปถามเจ้าหน้าที่ทหารพศนั้นดิครับ ที่เข้าไปเจรจากันถึงในป่า ต่อมาคนเหล่านั้นเป็นผู้บัญชาการฐานบกบ้างเป็นแม่ทัพบ้าง ไม่ว่าเนี่ยครับไปเจรจากับโจรจีนคอมมิวนิสต์จกมเนี่ยนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหากับมาเลเซีย มาเลเซียไปเจรจาเนี่ยนะครับกับพูโล BRN เราทำสำเร็จมาเลทำไม่สำเร็จ ทุกอย่างเนี่ยครับมีการเจรจาความกันทั้งสิ้น หรือแม้แต่กระทั่ง พลเอกชวลิตพลเอกพัฒน์อัคนิบุตรขณะนี้นะครับมียศพันเอก ต้องเขียนใบลาออกเอาไว้ล่วงหน้าเผื่อเกิดผิดพลาดเดินทางไปยังประเทศจีน นะครับซึ่งก็เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นสปอนเซอร์ รายใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศไทย เพื่อให้แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับ ได้ให้ความร่วมมือกัน ก็มีการเจรจากันทั้งสิ้นแหละครับ แต่การเนี่ยนะครับตั้งคำถามเพื่อต้องการได้คำตอบเพื่อจะตัดการปรองดองกันอย่างเบ็ดเสร็จนั้น ก็ทำกันอย่างเป็นระบบ บวรศักดิ์ไปชงที่อุดร วันชัยชงที่กรุงเทพ พลเอกประยุทธ์ก็ต้องตามตบเลยครับเพราะว่าไป นะครับเขาชงมาแล้วเนี่ยครับจะทำยังไง แต่เวลานี้ครับ เราต้องตั้งคำถามและนิ่งเสียก่อน ว่าใครบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนยองใยบ้าง มีใครไม่ทำผิดบ้าง ไม่อยากจะตั้งคำถามแบบใครไม่ทำความผิดบ้างยกมือขึ้น และที่จินตนาการเนี่ยนะครับจะหาบุคคล ที่มีคุณสมบัติผู้ทรงคุณวุฒิ9คนเป็นนะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดมีประสบการณ์ในการสร้างสันติสุข มีเหรอครับประเทศไทยเนี่ย มันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรสิ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลาของความขัดแย้งในชาติบ้านเมืองนั้น แต่ละฝ่ายก็แสดงความเป็นตัวตนหมด อีกฝ่ายหนึ่งนี่นะครับมีหน้าที่ในการสร้างคนดี อุปโลกขึ้นมาทั้งนั้นแหละครับ เอาทองไปชุบบ้าง เพื่อจะบอกว่าฝ่ายเนี่ยนะครับฝ่ายตัวเองเป็นคนดี บางคนนี่ก็เลยเถิดถูกดำเนินคดีทั้งตัวเองและบริษัทเนี่ยนะครับสำแดงเท็จ ในการนำเข้าเนี่ยนะครับชิ้นส่วนรถยนต์พีอุดเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ย DSI เนี่ยนะครับ ฟ้องเรียกค่าเสียหายกับกรมสรรพากรให้กับชาติบ้านเมืองหมื่นกว่าล้าน ก็กลายเป็นคนดีเพราะเป็นประธานต่อต้าน คอร์รัปชัน สังคมตลบตะแลงนี้ครับ มันได้ถูกสร้าง และก็พยายามอธิบายว่าอีกพวกหนึ่งเนี่ยเป็นคนเลว เป็นพวกที่ใช้ไม่ได้ และเข้าไปอยู่นี่นะครับดำเนินการกันทุกกระบวนการ จนกระทั่งชาติบ้านเมืองพินาศย่อยยับกันถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักกฎหมายถ้ามันได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันมาตั้งแต่ต้นน่ะ บ้านเมืองไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับ แต่ก็เป็นเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งได้รับการยกเว้น จากการปฏิบัติตามกฎหมาย เป็นอภิสิทธิชนกันมาโดยตลอดมีกระบวนการช่วยกันมาโดยตลอดอีกฝ่ายหนึ่งนี่นะครับก็ถูกกระทำถูกขย่ำถูกขยี้ อย่างกันไม่มีที่สิ้นสุด จะเอากันเสียไอ้ว่าไม่มีที่ยืนกันในแผ่นดินนี้ก็แล้วกัน ผมจะไม่มีวันจะเสนอให้พลเอกประยุทธ์ไปคุยกับพันตำรวจโททักษิณ แต่ผมจะเสนอว่า เวลานี้ต้องถามใจตัวเองกันเสียก่อน ว่าตัวเองต้องการปรองดองหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการปรองดองเนี่ยนะครับ ก็ประกาศชัดมา เพราะเนี่ยนะครับ การปรองดองเนี่ยนะครับคนที่มันดีกันเนี่ย เหมือนคนเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนอยู่กันทุกวันดีกันทุกวัน และก็มาชวนผมกับคุณปรองดองกันเถอะ เพื่อนก็บอกว่านี่ชักจะบ้าเพราะดีกันอยู่ แต่การปรองดองจะเกิดขึ้นเกิดจากความขัดแย้ง และแต่ละฝ่ายนี่กระทำความผิดถูกข้อหากบฏก็มี ยึดทำเนียบรัฐบาลก็มี นะครับ ฆ่าคนตายก็มี ซี่พวกเราก็ถูกคดีก่อการร้าย พวกหนึ่งก็มีที่มาเนี่ยครับที่ผิดกฎหมายแต่นิรโทษกรรมให้กับตัวเอง มีคนถูกกฎหมายสักพวกไหมครับ ที่พูดเรื่องการปรองดองกันเวลานี้เนี่ย ก็ผิดกฎหมายกันมาทั้งนั้น ส่วนหนึ่งนิรโทษกรรมให้กับตัวเองไปแล้วที่เหลืออีกสองพวกนะ อีกพวกหนึ่งก็ยังชิวๆอยู่ เพราะยังไม่ได้ติดคุกกันสักวัน แต่อีกพวกหนึ่งเนี่ยครับก็ร่อแร่ และก็กาจะอาศัยจุดอ่อนเรื่องนี้ครับ ที่จะกระทำการอย่างไรกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าทำใจยอมรับว่าเราต่างฝ่ายต่างผิดกันด้วยกัน บ้านเมืองจึงเป็นเช่นนี้ แต่ถ้าคิดตัวเองถูกคนอื่นผิดหมดเนี่ยนะครับปรองดองกันไม่ได้แล้วครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แค่หากรรมการ9คนเนี่ยนะครับ ใช้เวลา5ปี ทำหน้าที่แก้ไขข้อขัดแย้งทำให้เป็นประชาธิปไตยสันติวิธีถูกต้องตามกฎหมายลบข้อบาดหมาง 5 ปีนั้นเนี่ยนะครับ ไม่เหลืออะไรให้กับปรองดองแล้วหรอกครับ เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงต่างๆสถานการณ์ต่างๆคดีความนะครับซีกหนึ่งก็จบกันไปหมดแล้ว แต่ว่าสาระที่มันสำคัญก็คือว่า ต่างฝ่ายต่างก็เห็นแล้ว ว่าบ้านเมืองของเรานั้นเนี่ยนะครับ ถ้ายังเดินไปด้วยสภาพการกันแบบนี้ มันไม่มีวันเนี่ยนะครับ ที่จะพาประเทศไทยข้ามพ้นจากวิกฤตทุกด้าน ถ้าการเมืองมันวิกฤต สังคมมันวิกฤตเศรษฐกิจมันก็ตาย ดังเช่นปัจจุบันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความนั้น นะครับต้องพูดกันในอย่างชัดเจนว่า ต้องเริ่มต้นจากตนก่อน ถ้าไม่ต้องการต้องประกาศชัด ถ้าทุกอย่างปฏิบัติตามกฎหมาย และก็ที่ผ่านมาปฏิบัติตามกฎหมายกันทุกฝ่ายหรือเปล่า ก็ผิดกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าถ้าอธิบายความเนี่ยครับตามที่เขาถามนำเนี่ย ก็พอพูดแล้วดูดีกันได้ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นความสำคัญนั้นก็คือว่า ไอ้นี่ไม่มีวันจะปรองดองเลยครับ อย่าว่าแต่ชาตินี้ถ้ามีแนวความคิดแบบนี้ชาติหน้านี่นะครับก็ยังหาหนทางไม่เจอพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อช่วงที่สอง มองเรื่องการขับเคลื่อนของนิสิตนักศึกษา ที่ออกมาเคลื่อนในขณะนี้ ในทัศนะนี่นะครับที่เคยเป็นอดีต นักศึกษาที่เคลื่อนไหวเป็นไม้สุดท้ายในเหตุการณ์พฤษภา 2535 และก็ระหว่างทางนั้นก็ร่วมกับทุกกระบวนการ ในปี 2534 2535 ปรัชญาหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราได้มีการพูดในเวลาที่เราเป็นนักศึกษา ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับอยู่ได้ด้วยภาษีอากรของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องรับใช้ประชาชน และจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าอดีตนักศึกษาเนี่ยลองไปดูนะครับคนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นสปช สนชบางคนเนี่ยนะครับที่เคยเป็นอดีตผู้นำนักศึกษาเนี่ยลองไปดูประวัติศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยนะครับก่อนจะกลายพันธุ์กลายร่างเนี่ย ในพ.ศ. 2516 2519 หรือจะปีอื่นใดก็ตามนั้น เขาก็ออกมาต่อต้านเผด็จการทั้งนั้นแหละครับ ต่อต้านไปต่อต้านมานะครับจนกระทั่งกลายเป็นพวกกันแล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการต่อสู้ของคนหนุ่มคนสาวที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนั้น วันนั้นไม่มีใครบอกว่าใครจะตกเป็นเครื่องมือใคร แต่หลักใหญ่ใจความเนี่ยนะครับ ที่เขาร่ำเรียนในมหาวิทยาลัย เรื่องการเมืองการปกครอง รามคำแหงเนี่ยนะครับอาจารย์สุขุม สมัยที่ยังเป็นอาจารย์อยู่นั้น บรรยายทีเนี่ยนะครับคนฟังเป็นหมื่น ตึกเต็มทุกชั้นเนี่ยนะครับ เพราะว่า นิสิตนักศึกษานั้น ต่างก็มีความรู้สึกซึ่งคำว่าเสรีภาพ และประชาธิปไตยแต่ก็ไม่ใช่ทุกส่วนครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ปรากฏการณ์เหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 นั้น นำพาปี 2519 ฝ่ายความมั่นคงในขณะนั้นนะครับ เขาก็คิดวิธีการที่จะย่อยสลาย ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าปี 19 เนี่ยนะครับนักศึกษาแทบจะโดดเดี่ยวแล้ว เพราะมีการแยกสลายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการส่งเจ้าหน้าที่หน่วยข่าว เข้าไปฝังตัวอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนั้น ก็มีแต่ละยุคในแต่ละสมัย เป็นที่รู้กันครับบางคนอาจจะรู้ในขณะนั้น รู้ในภายหลังก็มี และที่หนักที่สุดนั้น คือการแยกนะครับวิทยาเขต เพราะว่าคนที่เป็นนักศึกษานั้น ถ้าคิดจะเริ่มต้นในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในบำเพ็ญประโยชน์ค่ายอาสาพัฒนา หรือว่าจะฝึกฝนด้านต่างๆหรือว่าเป็นการขับเคลื่อนทางการเมืองนั้น เขาจะเริ่มตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่ง ถ้าชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับเข้าห้างเสร็จแล้ว ชั้นปีต่อมาเนี่ยนะครับ ที่เขาจะกลับมาสนใจเรื่องชาติบ้านเมืองเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภาระหน้าที่ของคนที่เป็นรุ่นพี่ในแต่ละรุ่นที่เป็นนักกิจกรรมนั้น คือการหาคนที่มาทำกิจกรรม ที่จะมารับช่วงต่อกันเป็นรุ่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลายปีที่ผ่านมาต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเป็นความยาก ปี 2535 นี่นะครับยังยากเลยครับ แต่ว่าก็ยังมีมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพอแยกระหว่างปี 2 กับปี 1 เนี่ย ไปอยู่ที่วิทยาเขตกระจายกันออกไปนั้น กระบวนการนักศึกษานั้นได้ลดกำลังลงมาเป็นจำนวนมาก เพราะว่าความผูกพันนะครับความสัมพันธ์ต่างๆ ที่จะได้เกิดนะครับความต่อเนื่องกัน เราได้พยายามอธิบายความกันว่า มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยนะครับเรียนรู้ตามหลักวิชาเนี่ยนะครับ นั่นก็เป็นหลัก แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความเป็นมหาลัยชีวิต ซึ่งมันหายาก ถ้าเราไม่ควานหากันเสียก่อน ดังที่พูดว่านกไร้ขนคนไร้เพื่อนขึ้นที่สูงไม่ได้การทำกิจกรรมนักศึกษาคือการรวมกลุ่มกัน ได้ฝึกฝนกันทุกอย่าง ผมนี่นะครับสามารถสนทนาปราศัยกันนะครับตลอดระยะเวลาได้นะ ผมพูดได้ตั้งแต่ขณะเป็นนักศึกษา ปราศัยไม่ได้แตกต่างจากปัจจุบันนะ น้ำเสียงอาจจะดูว่าแก่มากขึ้นมาหน่อย แต่ว่าพศนั้นเนี่ยนะครับท่วงทำนองพศนั้น สามารถยืนปราศัยอะไรใครได้เพราะว่าได้รับการฝึกฝนในรั้วมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักการใช้ชีวิตร่วมกัน จุดยืนอุดมการณ์ในการต่อสู้ต้องได้รับการบ่มเพาะจากในมหาวิทยาลัย จึงไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกครับ ที่จะมีนักศึกษาออกมาต่อต้าน การรัฐประหาร มันจะเป็นเรื่องที่แปลกกันเสียด้วยซ้ำว่าในประเทศนั้น ไม่มีนิสิตนักศึกษาใดๆนะครับที่ออกมาต่อต้านแล้วทุกมหาลัยต่างเห็นพ้องซึ่งการรัฐประหาร ไอ้นั่นแหละครับจะเป็นปรากฏการณ์ที่แปลก ส่วนนี้นะครับว่าใครจะเป็นเครื่องมือใครนั้น ก็เป็นความเชื่อเฉพาะตน แต่พลังของนักศึกษานั้นที่เราได้รับ นะครับการยกย่องกันมาโดยตลอดนั้นว่าเป็นพลังที่บริสุทธิ์และก็ต้องดูผลนะครับ ก็ไม่ใช่เหมือนกันในภาคทุกภาคส่วน บางส่วนนะครับที่ถูกนะครับเข้าไปล้วงเข้าไปจัดการ ทัศนคติเนี่ยนะครับอาจจะสวนทางต่อกระบวนการนักศึกษานะครับที่เขาเดินอย่างถูกต้อง แต่ว่าประชาชนและก็ประชากรในมหาลัยนั้นๆหรือประชาคมในมหาลัยนั้นๆ ก็สามารถแยกแยะได้ ผมไม่ได้พูดจาให้ท้ายอะไรใครแล้วครับแต่เพียงแต่บอกว่า นี่เป็นกระบวนการปกติ ลองไปถามเนี่ยนะครับพวกสมบัติธำรงธัญวงศ์ประสานมฤคพิทักษ์คำนูนสิทธิสมาน ว่าปี 2516 2519 เนี่ย ตลอดระยะเวลาหรือว่าก่อนปี 15 ปี 14 นั้น คนเหล่านี้เคยพูดอะไรกันไว้บ้าง เพราะว่าเวลาพศนั้นเนี่ยนะครับ ที่เขาไปร่วมในการต่อสู้เนี่ยนะครับขับไล่รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรนั้น หลายคนก็มีจุดยืนแบบนั้น แต่มาพศนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่ากันจนเหนื่อยแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นสำคัญก็คือว่าคนเหล่านี้พศนั้นเนี่ย ก็พูดถึงการต่อสู้ไม่ได้แตกต่างจากนักศึกษาที่ออกมาพูดในพศนี้นะ แต่บังเอิญว่าคนรุ่นพี่เหล่านั้นเนี่ยนะครับ บางคนก็บอกน่าจะเป็นรุ่นพ่อได้แล้วเนี่ยนะ ไปกลายพันธุ์ หลายคนเนี่ยนะครับมีประวัติศาสตร์การต่อสู้ในอดีตงดงาม แต่ปัจจุบันนี้นะครับเหลวแหลก ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปเป็นแบบอย่างให้กับกระบวนนิสิตนักศึกษาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความแตกต่างของกระบวนการนักศึกษานั้น ถือว่าเป็นเรื่องของความปกติ และก็เป็นชาตินี่นะครับที่เราจะต้องเห็นคุณค่าว่า คนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั้น นะครับในวัยที่อยู่ในมหาลัยนั้นเขาได้ใช้ความคิดความรู้สึก และความกล้าในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมผ่านวัย